บารมีพ่อขุนช้างเมืองสุพรรณ เสด็จมาเป็นองค์ประธานบัดนี้ เสนอ ขึ้นพัฒนา
ครับนะหลวงปู่ทวนนะครับ ท่านจะเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ ปู่ทวนวัดไผ่แขกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
โอสุธาเทวี ธรณีพระแม่มารดา ลงกราบวิงวอนขอบูชาธรณีคงคาวราชา เกมหาราณี ตัสสะ เกสีสโต ขอแม่พระธรณีคงคา จงเสด็จมาช่วยอวยพระพรชัยให้สมมาปรารถนาประสบผลทุกประการ ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เสมอหนึ่งลาละมองพระมหาธรณี นามพระแม่เจ้า วสุนทร เทวี ธรณีพระมารดา นบนำสมัยขอกราบไหว้ไทยเทวี นางธรณีพระมารดาเจ้า ศีลประทับ อำนวยอวยพรโชคอำนวยอวยพรชัย
ครับนะหลวงปู่ทวนท่านจุดเทียนชัยแล้วก็จะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
ลูกหลานจะทำการค้าการขาย
วัตถุมงคล
ให้
หลวงปู่ดุสิตวัดไผ่แขกนะครับ
สำเร็จสำลิดผลเป็นมงคล ขอแม่ธรณีเจ้าของที่สถานทางทั้งหลาย เปิดที่เปิดทางเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภ เรียกลูกค้าลูกขาย
เจ้าหน้าที่ขอไมค์ถวายพระเจริญมนต์ด้วยครับ
นะป้อมสกลนะครับ จุดธูปเทียน
ครับประชาสัมพันธ์
โอ
นะตอนนี้นะครับนะพระอาจารย์ดุสิตหรือหลวงปู่ดุสิตนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก นะพระอาจารย์มนพกิติมโนวัดพังม่วง สุพรรณนะครับนะรุ่นมนต์พระกาฬราชาพยัคฆ์นะครับ
วิทโยตถาวิริยเปติปัสสติโพจัง จัตถาปะเรสมาตุเปกโพจังคาสเตเตสาปทาสิมามุนินาสัมมทาขานาภาวิตาพาหุเรก
ครับนะแล้วก็พระอาจารย์อนุชาอนุชาโต วัดโพราชบุรณะ นะวัดโพราชบุรณะราชบุรีนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตนะ
ตาสังวัตันติอภิญญายเนภานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะสติเตโหตุสัพพทาเอกาสเมสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจกาสปะกิลาเนโตกิเตเพทวาโพจังเกสะจเตสยิเตจะตังอภินันทิตวะโรคามุเจสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเกรัญเยนะวิเปริโตโจตาเทเลวตันเยวปนาเปทวานาสาครังสัมโพธิตวาจาภาทาตัมหาโวทาติสานาโสเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปะเหนาเตจะอาภาทาติ
ครับนะพระอาจารย์อนุชาอนุชาโตวัดโพราชบุรณะอยู่ด้านนู้นนะครับ
นาติมเห สินังมาคาหตกิเล
พระอาจารย์ดุสิตสุจินโนนะครับ
สาวปาตานุปาติตัมปะตังเอเต
แล้วก็พระอาจารย์มนพกิติมโนนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
นะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
รุ่นมนต์พระกาฬราชาพยัคฆ์
สักก ตวาพุทธรัตนังโทสถังโอตมังวรังอิทังเทวมนุ
หลวงปู่ทวนนะครับวัดไผ่แขกท่านเมตตาจุดเทียนชัยแล้วก็นั่งปกปลุกเสกนะครับ
สานังพุทธเต เทนะโสตินานาสันตุปัตถวาสาเพ
แบ่งเป็น2ช่วงนะครับนะ
ทุ กขาวุปตเม
ช่วงแรกเนี่ยเสกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะก็จะนะเสกช่วงบ่ายอีก 1ครั้งนะครับ
ตุเต สัก ตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปริลาหัวปัสมนังธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปัตถวาสาเพพยาวุปตเมตุเตสัก วาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเต
ไม่ใช่แมวมองอย่างเดียวตอนนี้มีหมามองด้วย
หลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
ไม่ใช่ธรรมดา นะครับผม ก็ขอบคุณนะฮะ
พระอาจารย์อนุชาอนุชาโตวัดโพราชบุรณะราชบุรีนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะพระอาจารย์มนพกิติมโนนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วก็นะครับ
เขาถ่าย ตรงนู้นเหรอ อ๋อครับผม เพ จอะไรอ่ะ โปรดิวเซอร์ยุง
นะแล้วก็นะครับ
อ๋อครับผมใช่ป่ะ ก็ตัดผิดขอโทษด้วยนะฮะ
นะ
นี่โปรดิวเซอร์ยุงนะครับผม
หลวงปู่ดุสิตนะครับสุจินโน
นี่เพจนี้ดังเพจนี้ดัง
นะครับ
เพจนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วย
วัด ไผ่แขก
น้องเอ็มขับรถกุญแจห้องหลวงปู่อยู่ไหนเอ่ย
สุพรรณฮะ
น้องเอ็มคนขับรถเอากุญแจห้องหลวงปู่ให้หน่อย
น้องเอ็ม คนขับรถของหลวงปู่ อ๋ออยู่โน่นอยู่โน่น
นะเดี๋ยวจะน่าจะเป็นหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวนะครับนะจะดับเทียนชัยนะครับเพราะว่านะหลวงปู่ทวน
นี่คนนี้ครับ
เจ้าวาดวัดไผ่แขกนะครับท่านจุดเทียนไว้นะครับนะจุดเทียนชัยไว้แล้วก็นั่งปกปลุกเสกไว้ในวาระ
ครับ ทำไมกลัวผมขนาดนั้นเนี่ยพอเอาพระมาโชว์พอเห็นผมรี
นะเมื่อ ก่อนเที่ยงนะครับนะวาระแรกก่อนเที่ยงนะครับ
บซ่อนกันใหญ่เลยกลัวอะไรกันนักหนานะ
แล้วก็ นะ
อ๋อเหรอ
เสกช่วงบ่ายนะอีกชุดหนึ่งนะครับนะ
ไม่เป็นไรครับแล้วผมนั่งเฝ้าแล้วผมไม่ไปไหนแล้ว เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าตรงเนี้ย
แล้วก็น่าจะหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวเนี่ยแหละฮะ
แล้ว ไม่รู้แกลงได้แกก็ต้องเหยียบหัวเราลงอ่ะ
นะนั่งปกอธิษฐานจิตแล้วก็ดับเทียนชัย
นั่งฝางอยู่อย่างเงี้ย รับปากไว้แล้วว่าจะให้นะไม่ให้อาบัตินะบอกให้รู้ซะก่อน ให้ดูทำไม มาก็ต้องแต่ ผมเอาแต่พระผมไม่เอาทองเดี๋ยวผมแกะทองออกให้
พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วองค์ที่สอง พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วองค์ที่สาม และพระธรกะอันเจริญณตอนนี้ วาระนี้หลวงปู่ดุสิตสุจินโนกำลังปรับพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งเกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดให้มีอิทธิฤทธิ์เกิดขึ้นกับวัตถุมงคล ใครมีไว้ จะได้คุ้มครองกายคุ้มครองกายา เมื่อช่วงเช้านี้ประกอบพิธีบวงสรวงบอกเทพยาดาเจ้า ตั้ง16วันกา15ชั้นดินอินพรหมยมยักษ์เทพชั้นบาดาลโลกเทวาพระภูมิเทวาและอีสีขังทั้งหลายซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ดุสิต ให้ร่วมสมาชมสโมสรอนุโมทนาให้การพิธีนี้เกิดความเข้มแข็งเกิดความศักดิ์สิทธิ์ให้มีฤทธิล้น จบจนถึงวาระนี้การนั่งอธิษฐานจิตวัตถุมงคล นะตอนนี้วาระนี้จบจนถึงวาระเกิดสุดท้ายของวาระการนั่งอธิษฐานจิตวัตถุมงคลตอนนี้หลวงพ่อพระมหามนพกิติมโนนะครับกำลังปรับพรมน้ำพระพุทธมนต์โปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์กับวัตถุมงคล ในวาระนี้ ให้ศิษย์หลวงปู่ดุสิตสุจินโนเตรียมใบบัว เพื่อจะทำการดับเทียนชัย ในวาระ นี้ก็จะได้ขอกราบอาราธนา หลวงพ่อพระครูสังฆลักษณ์สมาน ญาณวโร แห่งวัดละน้ำขาวอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ เป็นองค์ประธานดับเทียนใจในพิธี ให้เกิดความเข้มแข็งให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับสารพัดสิ่งต่างๆที่ไม่ดี ให้เป็นการประกาศก้องในพิธีนี้ว่าเสร็จอุดมสมบูรณ์วัตถุมงคลของหลวงปู่ดุสิตวัดไผ่แขกนั้น พร้อมการให้พร้อม เอาไปอาราธนาติดตัวติดกายาณตอนนี้นะครับหลวงปู่
หลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวนะครับกำลังเจิมแป้งลงบน
กำลังเจิมแป้งมงคล ญาติโยมเตรียมตัวนะพนมมือ
ใบ
พนมมือ
ใบพลูที่จะนำมาใช้ดับเทียนชัยนะครับ เดี๋ยวหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวนะครับนะท่านจะเมตตาดับเทียนชัย
ครับแต่ตอนนี้หลวงปู่เจิมแป้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ญาติโยมในพิธี ประนมมือ
ครับนะหลวงปู่ธูปนะท่านจะเมตตาดับเทียนชัย
อธิษฐานไปพร้อมๆกัน อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะตอนนี้เวลานี้หลวงปู่ ธูปญาณวโร จะดับเทียนชัยกับอาราธนานิมนต์นะครับพระคุณเจ้า
นาทิเม สรณั
นัง
ง
อัญญังพุทโธ เมสรณังวรัง
เต นะสัจวะเจ
เยนะโห ตุเต ชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโม เมสรณังวรังเอ
ครับนะเทียนชัยได้ถูกดับแล้วนะครับ
เต นะ
สัจวะเจนะโห ตุเต ชยมังคลัง
นาทิเม
เทียนซ้ายขวานะครับ
ส รณังอั ยังสังโฆ มิสรณังวรังเอ เตนะสัจวะเจนะโห
ครับนะหลวงปู่ธูปนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้นะ
ตุเต ชยมังคลัง สาธุการพร้อมๆกันสามครั้งสาธุ สาธุ สาธุขอให้รวยกันทุกคนเอาละวาระนี้ หลวงปู่ธูปเนี่ยดับเทียนชัยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมหลวงปู่ดุสิตสุจินโน พร้อมครูบาทัศน์แห่งวัดไผ่แขก ซึ่งเป็นศิษย์ โอ้ตอนนี้โปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยที่เรารู้จักกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่หลวงปู่ธูปญาณวโร สาธุสาธุ เนี่ยถือว่าเราเนี่ยได้กระทบไหล่คนดังโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ย มีแฟนคลับเนี่ยติดตามหลายแสนหลายล้าน ในเพจมาร่วมบุญกับหลวงปู่ดุสิต สุจิตโน
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในปีนี้และปีทุกๆปีรวยแบบนี้ครับ
สาธุโยมบอกไอ้คน รับทั้งบน
ครับนะหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาว
อ๋อเบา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 